เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน เปิ้ลทำสงครามปอเปี๊ยะทัวร์ลงยับหลังออกรายการคุยทะลุดราม่า ร้อนเหลือเกินเดินกลับบ้านหลังงานเลิกแงนมองฟ้าดูดาวฤกษ์แผดแสงศูนย์คนเขาลือเอลนีโญทวีคูณดาวพลูโตดาวเนปจูนได้แต่มองตายห่านแน่มนุษย์โลกโชคไม่ช่วย สิ่งแวดล้อมแม่งนอนป่วยเหมือนโดนของดาวเสาร์ศุกร์พระอังคารดาวคะนองวงพระจันทร์ต่างจดจ้องมองเข้ามาได้ข่าวว่ามีนารีขี่ม้าขาวรักอีตูบร้องเปาเปานายตูบจ๋าบ่าวเทิดทูนรักเจ้านายไม่สั่งซาเป่านกหวีดฟ้าขึ้นหน้าก็ไม่กลัวแม่พี่อูและเจคิมชิมผลส้มเขานอนหมอบเลิกถล่มเลิกหยุมหัวแต่นารีขี่ม้าขาวพร้อมด่ารัวเดินตามรอยแก๊งพี่ตัวผู้วายชนว่าแล้วแม่งก็โทรตามคนชื่อเปิ้ล จารุณีขอเรียนเชิญสักหนึ่งหน ดีเจเปิ้ลเดินมานี่ปรากฏตนรวมพลังเราสามคนชนหมู่มาร สามฉิบหายเอ้ยสหายกลายเป็นเด็ก Power Puff Girl ตัวเล็กๆแสนกล้าหาญบินได้ด้วยโอ้แม่เจ้าแม่งสู้งานเครื่องแบบเหลืองกระโปรงบานเสื้อเอวลอยมึงก็นึกสภาพแม่งเอาเองนะเปิ้ลตัวแรกดูเบอะบะตีนกายย้อยเปิ้ลตัวสองแม่ลูกสองมาดแบดบอยเปิ้ลตัวสามเหมือนโดนต่อยคางบวมบวม อย่าหาว่ากูบูลลี่ตีแสกหน้า สาระร่างสามดาราเหมือนน็อตหลวงแต่หัวใจฟิตตลอดพร้อมใส่นวมแม้น้องตุ้มยังเหงื่อท่วมกลัวสามนางใครไม่รักชาติกษัตริย์ศาสนา Power Puff Girl พร้อมจะด่าพร้อมสะสางบินไปแล้วกระโดดถีบยกแขนกลางแม้ชัดชาติยังโดนย่างโดนวางยาน้อยน้อยน้อยกทมจัดพรายมันหนักแผ่นดินเปิ้ลตีนสั่นยกเท้าหน้าเสือกแอบแฝงอาชีพร้ายขายกายาขายเรือนร่างเปิ้ลขอด่าหนักแผ่นดินกูสะดุ้งลุงสองตัวก็สะดุ้งด่าใครวะเรื่องเริ่มยุ่งบางคนดิ้นน้ำหนักกูแค่ห้าสิบไม่มีกินหรือไอ้ป้อมโดนเปิ้ลหมิ่นอ้วนลงพุงหรือไอ้ตู่เพราะแม่งแบกบักแรมบ้า น้ำหนักแม่งเหมือนควายป่ากระทิงทุ่งใครกันหนอหนักแผ่นดินหนักเมืองกรุงหรือว่าเปิ้ลหมายถึงอุ้งพรรคเพื่อไทยเอาคดีจากชาติก่อนมาย้อนเล่าอ้างชาวนาต้องโศกเศร้าโดนรุกไล่ผูกคอตายสลายร่างเปิ้ลปวดใจ โทษยิ่งลักษณ์เปิ้ลหมั่นไส้ไม่โอเค คอนกรีดทำผิดหมดคดในข้อดูลุงตู่เปิ้ลยกยอลุงตู่เท่พระอาทิตย์ประดิษฐ์เองออกทะเล ฟิสิกส์ควอนตัมเรื่องเบเบของไอริน กูรู้จักแค่เห็นตั้มหรือหำเต้น ฟิสิกส์ควอนตัมต้องไปเน้นลุงทักษิณอยู่ต่างแดนคิดเคลื่อนไทยเป็นอาจินฝันสุดท้ายลุงทักษิณบินกลับไทยกลอนตอนนี้มีเรื่องราวสาวแอปเปิล ยอดเทวีเก่งเหลือเกินเหมือนเป็นไข้ เหล่ารถทัวร์สีส้มแดงเฮโลไป สาวปอเปี๊ยะรายการใหญ่ก็พร้อมลุยกูกลับบ้านมาอ่านข่าวหนาวแทนเปิ้ลปากนะปากพาจำเริญใกล้เป็นปุ๋ยแม้พี่เต๋าทีวีภูยังไม่คุย ให้ชะโอมออกมาคุยเล่าข่าวแทนแล้วพี่เต๋าก็เมาส์มอยไม่สอยดากเรียนครูหยุยฝากน้องรักสู่อ้อมแขนช่วยอบรมเด็กคนนี้กิ๊กเก่าแมนขาดความรักอาจคับแค้นผัวไม่มีเต๋าขอฝากคุณครูหยุยด้วยนะคะอบรมเปิ้ลไปพบพระอย่าพบผี sex worker โดนเหยียดหยามเปื้อนราคีคนเหมือนกันเป็นกระหรี่แล้วยังไง อย่าให้นางปากสว่างสร้างปัญหาพูดแบบนี้เหมือนตบหน้าต้องแก้ไข sex worker โสเภณีประเทศไทยโดนสังคมกดเอาไว้ไร้ราคาบ้างบอกว่าสาระเลวใช้เอวเด้งบ้างนินทาบ้างข่มเหงด่าปู่ย่าแต่กะหรี่เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงมารดาบ้างสร้างวัดสร้างศาลาและสร้างเมรุ เป็นกะหรี่มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะสู้บากบั่นมุมานะใครมองเห็นโดนบูลลี่ผีขนุนโอ้กำเวร ตากน้ำค้างตอนเย็นเย็นแถวสวนลุมแสดงว่ามองปัญหายังไม่แตกยายสาวเปิ้ลตักกะแปลกดูร้อนรุ่มยามพูดจาตาขวางขวางเดินเข้ามุมโกรธใครมาเดินดุ่มดุ่มทุ่มเวทีแพ้ก็รับแพ้ให้เป็นแพ้ให้ได้ ลุงตูบดีเก่งแค่ไหนคนไล่หนี หากว่าเก่งอย่าลืมนะเปิดบัญชี แสดงทรัพย์ แปดเก้า ปีมีกี่พัน หาประเด็นอันใหม่ๆมาด่าบ้างไอ้คนฟังนั่งเท้าคางบ้างขำขันเหมือนกับเปิ้ลโดนผีสิงรุกโรมรันพิธีกรนั่งขาสั่นไม่มั่นใจ เชิญเจคินแก๊งเดอะไวท์คอยเข้าพบลากเข้าห้องใช่ดักตบหรือขับไล่ทัศนะและมุมมองแคบเกินไป แถมเตรียมฟ้องหากผู้ใดปากกาลีโอยกูงงกูสงสัยกูสงสารอยากให้เปิ้ลฟังข่าวสารให้หลากสีเรื่องสุดท้ายฟิสิกส์ควอนตัมเปิดคอร์สฟรีจะลงเรียนทฤษฎีสักสองวันตอนที่เรียนจะใส่ใจใส่เครื่องแบบชุดลูกเสือเอามาแนบไม่ปิดกั้นจะตะเบะคุณครูเปิ้ลขอยืนยันชูสามนิ้วอย่างมาดมั่นท่านผู้ชมปฏิญาณจะรักชาติศาสนาและจงรักพระราชาจะตัดผมทรงทหารขาวสามด้านไม่ต้านลมฟิสิกส์ควอนตัมจับผสมเสือสามัญ ให้ลูกเสือสร้างดาวฤกษ์พระอาทิตย์สร้างทำห่านคิดสิคิดไอ้ขายฝันไหนบอกว่าโปรเจกต์แรกไปดวงจันทร์โดนตัวไหนถึงมาดมั่นปล่อยข่าวปลอมกูจะฟ้องหน่วยงานลับ ดี ไอ เอส ว่าอีตู่ผู้วิเศษเก่งเหมือนของมีพระเวทไว้ดำดินต้องตรมตรองพระร่วงเจ้าสารชะออมกล่อมให้รอส่วนอีตูบเสือกมีมนเสกอาทิตย์โลกแม่งร้อนใหญ่ไม่คิดอีหน้าหม้อมึงจะเผาประเทศชาติหรือไอ้คอจบทหารเก่งกว่าหมอเก่งกว่าครูก่อนที่มึงจะดึงดาวเอามาเล่นเรียนภาษาพูดให้เป็นให้เข้าหู บี บี ซี อยากสัมภาษณ์มุดลงรูอ้าวสาวเปิ้ลมาร่วมสู้กับพ่อมึงให้แม่งคุยกับนักข่าวให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ดวงร้อนร้อนอย่าทะลึ่งให้แม่งบินไปดวงจันทร์ดวงกลมกลึงหากทำได้พิธาอึ้งพร้อมกราบกรานข่าวเจเปิ้ลอึ้งแดกกันทั้งประเทศคุณเจม้าเคยโดนเฉดโดนต่อต้าน sex worker โดนเปิ้ลเหยียดราวจันทานส่วนเจม้าต้องตกงานกลับบ้านไปขนาดม้าแค่เห่าหอนนอนแหกขาช่องไทยรัฐบอกหยาบช้ารับไม่ไหวยายสาวเปิ้ลอ้างรักชาติประเทศไทยหรือเคยเป็นนักรบชายบางระจัน อยุธยาแม่งไม่ยอมส่งปืนใหญ่เป็นเมืองหลวงแล้งน้ำใจไม่ขยันหล่อปืนเองส่วนเมืองหลวงช่างหัวมันคือประวัติบางระจันในหนังไทยจบดีกว่าตาเขม่นเหม็นกะทิกูสูญเสียสมาธิกูไม่ไหวกปปสรุ่นเซ็ตย่อฆ่าไม่ตายผีหมอหยองน้ำตาไหลใครฆ่ากูไหนว่าเปิ้ลสื่อสารผีมีตาทิพย์สัมผัสที่หกเรื่องจิบจิบเปิ้ลรับรู้กูฝากถามใครฆ่าหยองมูเตลูไหนๆแล้วปกป้องตู่ให้สุดทางทำสงครามกับปอเปี๊ยะทะลุดราม่าแม้ปลายทางจะเหวว้าไร้คนจ้างดังเพลงเดียวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเตรียมซับจางม้าออนนภาบอกว่างๆห่อหมกกันให้ดูม้าที่ขาหักพักเลียแผล พลังลบปกคลุมแผ่ลานประหารเปิ้ลเกลียดส้มอ้างล้มเจ้าเปิ้ลประจานกูรอดูอวสานเปิ้ลไอรินอาจซัดเซพเนจรนอนกับสี สีสุวรรณผู้แสนดีมอบทรัพย์สินมาทำงานกับที่สีคนติดดินฟ้องร้องหมดเปิ้ลอาจอินฟินหลายวันหรือมือทาบกราบแนบตีนหมอวรงค์สอบตกหมดเป็นขาลงตกสวรรค์ โหนแต่เจ้าเอามาเย้ยคนรู้ทัน สอบสอสอตกยกบ้านศูนย์คะแนน จบตอน เปิ้ลทำสงครามปอเปียะทัวร์ลงยับหลังออกรายการคุยทะลุดราม่า คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย เอ ไอ